ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ยินข่าวว่าฝันแล้วครับเจ้เอี้ยง
ฝัน
อืม
ฝันคืองวดก่อนนั่นแหละ
อ่า
อ่า งวดก่อน เอ่อ งวดก่อนเขาสิลง ลงโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
เอ่อ ฝันว่าเอามีดไปแทง เอ่อ ผัวกับเมีย
อืม
แทงเข้าคอเพิ่นเลยแหม
ครับผม
เอากะตีบ้านเลขที่เพิ่น บ้านเลขที่เพิ่นเราก็ไปเบิ่ง
อ่า
แต่ว่าลืม ลืมจ้ะ ลืมถาม ลืมถามเลขอยู่นำเจ้าของบ้านเพิ่น เอ่อ เจ้าของบ้านเพิ่นน่ะได้เลขมาเจ็ดเจ็ดกับเก้าหนึ่งเพิ่นซื้อพากันซื้อสองตัวแค่นี้
โอ้
โอ้บ่ได้ไปถามเจ้าของบ้านตัวเนาะ
ถามแต่บ้านเลขที่มา บ่ถามเลขนำเพิ่นมา
<laughs> ที่ โอ
แต่ว่าก็บ่ห้ลุดเด้อจ้ะ บ้านเลขที่เพิ่นน่ะ
ค่ะ
ว่าไปออมสินเลขเพิ่นน่ะแปดห้า
อื
บ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งแปดห้างวดก่อน
ม ค่ะ
มันไปออกออมสินแปดห้า อ่าเจ๊ยังก็ได้คือเก่าล่ะค่ะ
ก็เข้าอยู่ ได้ได้ธนาคารเนาะ
ค่ะ
งวดนี้ฝันไปค่ะ
เอ่อ งวดนี้ก็ฝัน ฝันจำได้คือจังมีดเอาไปมีดแทงเพิ่นนี่แหละจ้ะ
ค่ะ
แต่ว่าบ่ได้เอามีดไปแทงผู้ใดเด้งวดนี้ <laughs>
อืม
ฝัน
ค่ะ
ฝันว่าไปขุด เอ่อ สิขึ้นไปนาไปขุดปูก็ยังถือเสียมถือกระตานี่ล่ะ
ค่ะ
อ่า แบกเสียมถือกระตานี่ล่ะถือกระคูดนี่ล่ะสิขึ้นไปนา รถมี มีรถคันหนึ่งนำหา
อืม ไปขุดอีปู
รถเก๋ง
ค่ะ
รถเก๋งคันสีดำ
นำไป
แม่น เขาย่างออกนอกบ้านไป แล้วมีรถคันสีดำแล่นนำก้น เขาละว่าเขาสิหลีกให้เราให้คัน
ค่ะ
คันทั้ง คันทั้งหลังนี่ อ่า นำก้นนี่ออกก่อนเขา
ค่ะ
ครับ
เขาก็เลยหลีกข้างทาง อ่า เขาไปยืนอยู่ริมทางแล้วก็ให้รถคันนั้นผ่าน
ค่ะ
รถคันนั้นไปฮอดเขาจอด
อืม
จอดบ้าน เอ้า ก็เลยถามว่าเพิ่นถามทาง ก็เลยถามเพิ่นว่าแม่นหยังจ้า อั่น มาถามทางหว่า เพิ่นละว่าบ่ เอาของมาส่งเพิ่นน่ะ
อืม
นำเอาของมาส่ง
นำบ่ของมาส่ง
แม่น
เออเอาหยังมาส่งค่ะ
แล้วว่าคือบ่ได้สั่งของ เราคิดว่าเราบอกกับเขาน่ะว่าเราบ่ได้สั่งของ
ค่ะ
บ่ได้สั่งของจักอย่างเลย จำได้อยู่ว่าบ่ได้สั่งของ มันหนหัว
อืม
มันละย่างขึ้นมาทางท้าย ท้าย ท้ายรถนั้นเป็นรถเก๋งสีดำเลยอะ
มีทะเบียนบ่ค่ะ
มี มีจ้ะ
โอ
อ่ามันแล้วก็เลยเปิด
้
อั่น อ่า กระโปรงข้างท้ายนั่นน่ะขึ้นให้เบิ่ง เนี่ยของน่ะว่าซั่นมันว่า
ค่ะ
เนื้อน่ะ โอ๊ย เป็นถุงเป็นถุงเป็นถุงอยู่
โอ้ได้เนื้อนะครับ
เนื้อ
อืม
เราบ่ได้เดะ แต่ว่ามัน มันน่ะนำเอาไปส่งเรา
ครับ
อ่า ผู้เจ้าของรถคันสีดำน่ะ
เออ
อืม
มันว่าเอาของนำเอาของน่ะนำไปส่งเรา
อ่า
เราล่ะคิดว่ามันของที่เราสั่งนำอั่นรถนำหยังอะนะที่เพิ่นเอ่อมาส่งเรานำบ้านนั่นน่ะ
ค่ะ เนื้อเต็มท้ายรถเลย
มันละว่าเนี่ยของอันเนี้ยซั้นของเจ้าซั้นเพิ่นให้มาส่งเจ้าซั้นก็เลยไปมันก็เลยเปิดกระบะขึ้นเบิ่งอะเนี่ยก็เลยไปแนมเลยก็เลยส่องเบิ่งนำมันแบบเนี้ยส่องเบิ่งท้ายกระบะมันน่ะมันเป็นรถเก๋ง
อืม อืม
อืม
เนื้อน่ะเขามัดเป็นถุงเป็นถุงเนื้อสดๆอยู่นะ
ค่ะ
เนื้อใหม่ๆอยู่นะเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงเป็นถุงไว้
ถ้าทะเบียนรถตัวใดก็ค่ะ
เอ่อทะเบียนรถนี่เราแนมเห็นตั้งแต่ยามเมื่อคืนพู้นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเนี่ยเราเขียนไว้ <laughs>
อืมหกหนึ่งศูนย์เก้า
คันแม่นงวดว่าหั้นน่ะจักแม่นเราสิจั
หกหนึ่งศูนย์เก้า
งๆ
อืม
แต่ว่าแน่เด้ค่ะ
ศูนย์เก้านะสามตัวเลยเนาะศูนย์หนึ่งเก้าอืม
<laughs> เนี่ย ถ้าถ้าเป็นงวดก่อนนี่โอ้ยสุดยอดเนี่ย
หกหนึ่งศูนย์เก้า
แต่ว่า หกหนึ่งศูนย์เก้า
ทะเบียนรถ
อืม
บ่ให้ผู้นั้นเขียน
หกหนึ่งศูนย์เก้าค่ะ
อ่าให้เพิ่นเขียน
เป็นความฝันเนาะ
คือเนื้อเต็มท้ายรถเลยครับเจ๊
แม่นเขาว่าเป็นของเราเขาเขาว่าเอาเอามาส่งเราเราย่างออกนอกบ้านไปแล้วเราย่างออกไปนอกบ้านไปแล้ว
อืม
เราเรายืนอยู่ริมทาง
ครับ
เอ่อให้รถคันนั้นผ่านแบบนี้นะ
อืม
เอ่อมันเลยบ่ผ่านมันฮอดเราแล้วจอดมันเลยว่ามันเอาของมาส่งเราก็บอกมันว่าเราบ่ได้สั่งของมันว่าแม่นเพิ่นให้เอามาส่งเจ้ามันว่ามันก็ไปเปิดกระโปรงเนี่ยของเพิ่นน่ะให้เอามาส่งเจ้าน่ะเปิดกระโปรงท้ายกระโปรง
ครับ
แล้วบัดนี้ทะเบียนรถเราก็เห็นแบบนี้ล่ะ
หกหนึ่งศูนย์เก้า
แม่น
ค่ะ
แต่จั่งว่ามันตื่นมื้อเช้านี้ขึ้นมาอ้าวงวดก่อนเป็นหยังคือบ่ฝัน
จับเล่นเอาอยู่ในนี่เนาะค่ะเจ้เอี้ยง ตัดออกมา
หรือว่าจะมา อ่า
ตัดเอาอยู่ในทะเบียนรถนี่แหละ
อ่า
หกหนึ่งศูนย์เก้าจับคู่กันออกเอา อันนี้ความฝันเนาะค่ะ
อ่าแต่ว่าก็ฝันต่องวดอยู่เดะฝันเห็นของเก่านะฝันต่องวดอยู่
อืม ค่ะ งวดว่าหันเจ้เอี้ยงก็ได้
อันฝัน
เลขวิ่งก็ได้
เลขวิ่งก็ได้น่ะ
งวดนี้วิ่งตัวใดค่ะ
เอ่อรอบนี้เขาวิ่งราง
ค่ะ
วิ่งรางนี่หกค่ะ
วิ่งล่างหกค่ะ
ค่ะ
บนเลยค่ะ
บนนี่เขาวิ่งหนึ่ง
บนวิ่งหนึ่ง เอามาตรงความฝันแท้เนาะตรงความฝันเลยค่ะเจ้เอี้ยง มีหกมีหนึ่งนะคะแต่ว่าทะเบียนรถนี่ทราบเลย
ค่ะ จ้าเขาก็เหลียวเบิ่งเขาก็เหลียวเบิ่งเปิดกระโปรงขึ้นน่ะเนาะทะเบียนมันก็อยู่อย่างเขาก็เขาเขาบ่ได้ย่างไปใกล้เด้
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก็ยืนอยู่ริมทางแล้วเขาก็โกเบิ่งเอ่อเอ่ออยู่ท้ายท้ายกระบะเขาน่ะ
ค่ะ
เอาโกเบิ่งใส่เขาเหลียวเห็นทะเบียนอันความในใจก็คือว่าที่จำทะเบียนไว้คาเทียนเขาเขามาอั่นมีดีมีร้ายแบบเนี้ย
ครับ
ความคิดก็เลยก็เลยได้มองทะเบียน
ค่ะ อืม ทะเบียนชัดมาก
แต่ว่ามันว่ามันเป็นของเรา
ชัดแห้งค่ะทะเบียนหกหนึ่งศูนย์เก้าเนาะค่ะ
เออ
ตัดเลนเอาสองตัวจับเอาเนาะค่ะเจเนาะ
เออแม่น ก็เราก็คิดว่ามัน มันตัวเก่า เพราะว่าเราฝันต่องวดน่ะว่า อ่า คนที่ตายไปแล้วน่ะคืนมาตายอีก
ค่ะ
มาจัดงานศพอีก
อืม
อืม
คนที่เพิ่นตายไปก่อนแล้วนะ คนที่เพิ่นเสียไปก่อนน่ะ
งวดที่แล้วนะ
อ่า บ่งวดเนี้ย
งวดเนี่ย
ต่องวดเนี้ย
สิมาสิบเก้าอีกวะ สิมาเก้าหนึ่งบ่เหรอ
คือคนที่เสียแล้วน่ะมาจัดงานศพอีกคือเก่า
เออสิบ่โตเก่ากลับมาออกใหม่บ่ค่ะ
แม่น ก็จั่งว่ามาฝันเห็น เอ้า มันน่ะคือจั่งเป็นตัวเก่า
ค่ะก็บ่แน่
เออ
ก็คือว่าได้เนื้อเต็มรถเลยถือว่าฝันดีนะครับเนาะเจ๊เอี้ยงเนาะ
ก็ เออ ค่ะ
จ้า
อ่า ลองเบิ่งค่ะ ลองเบิ่ง ห่าเที่ย เผื่อมันเอาไปตัวเก่า
ครับ
แต่ว่าเจ้เอี้ยงน่ะบ่มักเก้าศูนย์ดอก เจ้เอี้ยงมักเก้าหนึ่ง
มาเก้าหนึ่ง
แม่น
ก็มันจะมาตัวเก่าอ่ะเจ๊เอี้ยง
เพราะว่าฝันต่องวดแล้วคิด คันฝันว่าจั่งซั้นน่ะ จั่งใดก็เป็นตัวเก่า เก่าที่ออกแล้วงวดแต่ก่อนก่อนน่ะ งวดว่างหั้น
ครับก็เป็นแนวทางเนาะเจ๊เอี้ยง
มันจะเป็น เออ จะเป็นเก้าหนึ่งหกห้า อีหม้องเก่านี่ล่ะ
ครับผม
บ่เก้าหนึ่งก็หกหนึ่งที่กลับหัวกันลงมานี่ล่ะ มันเป็นตัวเดียวกันบ่ ทะเบียนรถน่ะ
ครับ เป็นความฝันนะครับเนาะ
เออ ในความฝัน เป็นหกหนึ่งก็ได้ เป็นเก้าหนึ่งก็ได้นะ ในเนี่ยมันมีตัวเดียวกัน
อืม
เป็นความฝัน
ครับเนาะยังไงก็
ค่ะตามเบิ่งค่ะ ตามเบิ่ง
ครับก็ต้องขอขอบคุณเจ๊เอี้ยงนะครับผม
ค่ะค่ะ
ครับสำหรับแนวทาง
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่เป็นตัวเลขแนวทาง
ว่าบ่หั้นก็งวดบ่หั้นก็บ่ฝันเนาะ
ของเจ้เอี้ยงงวดวันที่ สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกรูปแบบแนวทางครับพี่น้อง
คันฝันจั่งใดข้อยสิได้สามตัวแหม
เอฟ ซี ทุกท่าน มีหกหนึ่ง
ฝันเห็นแม่นบ้านอันนี้หนึ่งแปดห้า
เก้าหนึ่งคนนะคนเน้นไปครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแต่ว่าเลขสี่ตัวก็เป็นหกหนึ่งศูนย์เก้าตัดเลนเอาตัดเลนออกมาก็จะเป็นหกหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์เก้า หกศูนย์เก้า หกหนึ่งเก้าพี่น้องก็ไปพิจารณาเอา
นั่นล่ะเลยเพิ่นว่าเริ่มห่วง
ทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับพี่น้อง
โอ้จักหน่อยก็รู้จัก
เอฟ ซี ให้มิโชคมิหมานลำลำเรื่อยๆกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอฟซี
บ่มาในมื้อเช้านี้มาแม่ไปตลาดได้มาแล้วนะ
ทุกท่านครับตัวเลขแนวทางของเจ้เอี้ยง
แต่ว่าบ่ได้ห่วง เพราะว่าทำใจได้แล้ว รู้จักหม้องเขาไป
ชื่นชอบคลิปนี้ครับพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานน้ำแน่อย่าลืมกด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยความเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆจากทางทีมงานครับ
เราต้องไปตั้งหลักมื้อเบิ่งมันอยู่ในนำโทรศัพท์แม่
ฝากไว้หาตรงจิตตรงใจแฟนช่อง
แล้วอยากรู้ว่าถามเขาก็โทรถามมันหันบ่รู้ถาม
บ่มักกับพานเบิ่งเพื่อความบันเทิงไปเสร็จแล้วครับพี่น้องเอฟ
ไว้ประจำ
ซี พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีมากครับ